ครับ เกลี้ยงตับเลยพี่น้อง <laughs> เรื่องของเรื่องก็คือว่าจังซี่ครับพอดีว่า ผมสิล้างเครื่องนะครับ ผมสิลบข้อมูลรูปภาพหรือว่าอหย่างต่างๆ ที่ว่ามันเฮ็ดให้โทรศัพท์ผมมันเต็มนะครับบัดที่นี่ผมมันไปกดผิดนะครับ ไปลบถือข้อมูลลูกค้าที่ว่ามาสั่งจองบาร์เลยไว้นะครับสั่งจองบาร์เลยแล้วก็สั่งจองไอ้ Black Bull เท่งดำนะครับตัวนี้ของมันถึงแล้วนะครับ ของมันถึงแล้วผมก็เลยบอกว่า ก็เลยสิแจ้งให้ทราบว่าคันผู้ใด ที่ว่าสั่งจองซื้อ Black Bull นี่ก็ให้ทักมานะครับทักมาใหม่เด้อนะครับเพราะว่าผมมีข้อมูลเก่าแล้วนะครับเนาะแล้วก็คนที่สั่งจองบาร์เลยก็ให้ทักมาใหม่อีกนะครับทักมาใหม่อีกรอบนึงนะครับ <laughs> โอ้ยเงือดไหลว่าเมื่อนั้นไม่กดที่ทาอะไรวะเนี่ยเกลี้ยงตับไปครับนี่บ่มีเหลือเลยนะครับ ก็โอเคครับพี่น้องที่วิดีโอนี้ผมกับบ่ได้มีอย่างไรดอกก็เฮ็ดคลิปแจ้งทราบเลยนะครับนะกันผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ให้ทักมาได้ครับเด้อครับก็เอาตามนี้นะครับ โอ้เดี๋ยวก่อนลืมไปครับลืมพอดีว่าผมมีของใหม่มานำเสนอครับ ครับผม Black Blue ครับตัวใหม่นะครับ Black Blue ตัวอย่างนี้ Black Blue BCS 152 EG 58M นะครับ นี่ให้เบิ่งใกล้ๆนะครับนี่นะ เห็นบ่ ครับ ของมาถึงผมก็ลองทดสอบน้ำมันเติมแล้วก็ปรับจูนครับบูลองเบิ่งละกำลังนี่มาถือว่าเอาได้นะครับเนื้องานถือว่าสวยนะครับสวยงามนะครับตัวนี้นะ สวยงาม แต่ว่าผมยังไม่ได้เอาไปไอ้ลองตัดใหม่เบิ่งนะครับ ก็ว่าสิมาขายนะแต่ว่าให้ผมลองตัดใหม่มาก่อนเนาะ คันมันโอเคอีหลีเขายังสีสั่งมาขายนะครับเนาะตัวนี้ก็มาลองมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมเดี๋ยวทะเลาะเบิ่งไอ้รีวิว ตัวนี้นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาประมาณนี้นะครับคลิปนี้ที่จริงแล้วเนื้อหานี่สาระนี่อยู่ที่มองนี่ละมองที่ว่าข้อมูลโทรศัพท์ผมหายนะครับนะให้ทักมาครับทักมา